สวัสดีค่ะ รายงานสถานการณ์ เดี๋ยวไปหาอีพอกันใช่ก่อน ไปฟังเลข เดี๋ยวเราเดินทาง เลขออกตัวไหน
ก็ดีใจ ไม่พี่ก็ดีใจไม่ได้ซื้อไง
เดี๋ยว
แต่ถ้าซื้อก็คือไม่ได้ถูก
พ่อเลขออกตัวไหน
เลขอุ๋งอิง50ออกแล้วอ่ะ
นั่น
ล่างทั่วโลก50
นี
อันนี้ได้บัตรได้ใส่ก่อนนะ
่
ใช่
ที่เจ้าขยายเบิ้งว่านี่หรือบัตรไทยบัตรที่จะไปเบิ้งเลขหนาแล้ว
เลขอุ๋งอิงอุ๋งอิงจับเอามาจาก
แบงค์ร้อย
แบงค์ร้อย
กันว่านี่
แบงค์ร้อย
อ๋อแบงค์ร้อยนะบอกอันที่
จับเมื่อวานนี่น่ะ
ออก50จริงๆนะ
ใช่50เต็มๆห้าเด็กนะไฮแม่นแม่นหักหน่อยๆนะกระไรโอ้เมื่อยเมื่อยนั่นอุ๋งอิง
มาดูอีก
เว้ย
อ้าว
เว้ยเนาะ
ถ้าเป็นแนวโดนตีนแล้วนะอ้าว
โอ้
ผู้ใดอาร์ตสู้นี่โลกละสู
ลงหมดตัวเนาะวินาที
กูบนาเอิญมึงมาเลย
บอลาไทยมันเลยได้พอกันใช่ต้องถึงเลขแน่นอนมันนี่ละ
กระสร้างกูได้12คลิปแล้วล่ะ
ลาได้สี่
แต่สร้างจะว่าถือเลขตัวเมีย
เออเออเหนื่อยอย่างได้เหมือนแรงแต่ว่าพอท่านในเบิ่งว่าจักถือจักบาทจักลบถิ่มสมมติจักหาศูนย์
50อุ้งอิงอีหลี
เลขอ่าน
50อุ้งอิงอีหลีว่ะ
เห็นนั่น FC เพิ่นโทรมาเว้าอยู่วันน้องยิบ
คนถูกเยอะเลยแน่นอนตายตายแล้วก่อน
มีบางอยู่หาเจ็ดตัวเดียวละ
ป้ามืออุ้งอิงคือแม่นเถอะ
บ้า
มือนั้นก็ให้ล่าวสามตัวตรงเมื่อนี้พอตังก็200,000 200,000 300,000อุ้งอิงเอ้า
ป้า
ตายแล้วบัญชีกูหลังหนึ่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 งเฮ้ย
โอ้ย
นะครับพี่น้องครับตอนนี้เลขอุ้งอิงนะครับ จัดไปแล้วครับ50ล่างนะครับผม รอลุ้น
ผู้ใดกินออน
ได้ไปบนเนาะ
ผู้ใดกินออนออกไกลๆนะครับเพราะจิตตรงใจงาน
ถือแล้วนั่งต้องตัวแต่ว่าสันเนาะ
มือเจ้าขึ้นได้คลิป
แสดงว่า FC ถูกเยอะมากเลยดิ
เยอะ เยอะมากใน
เพราะว่าวันนี้ตอนไลฟ์สดเขาก็พูดกัน
กลุ่ม 050 050 650
เลขได้พี่น้องที่บอกประมาณนี้
50
หลวงไปบางเถียงพอดีเลยคนมาเหม็น50จริงๆล่ะ
อิ่มและเรากินหมูกระทะดีกว่า
บาท20ใบ30ใบ
ป้า
ในกลุ่มบ้านอุ้งอิงนะ20ใบ30ใบ50
มีความสุขผู้เดียวแม่เนาะ
เขาถือไหม
เออถือเราบอกนะ
ดีแล้ว
ป้าดีใจ FC
แล้วถือแน่ก็ถือเลิกกระเหลี่ยงที่เก่า
เมื่อนี้พระท่านได้เลี้ยงเด้อเพราะว่าสิไปไล่สดก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พออ่ะ งืดไหล
ผู้ใดทุนแล้วคือเฮ็ด
ออกแล้วบ่ออกแล้วบ่
เขาก็เลยสิบากระเทยเถากรีดเนาะ
จังซี่คือ 650เสียดายพุ่น เสียดายแล้วบ่ซื้อบ่มีดวงเนาะ
ป๊าดอุ๋งอิง
มา09มาดิ09
จะออกแล้วป่ะ อุ้ย
อย่ามาเจ้าถืออีกเด้อพ่อ อยากแล้วโดด
52
บ่แมน
เจ็ดเจ็ดยังอันเฮ้ย
852
852
52
อีบ่ออก50 52เลขดังเด้
เงียบ
เลขออก52
ปาด852พี่น้อง ปาด852
แม่เขาถือ
พูดเขา
ป๊าด
หลาย
กรีด
ป้าถือหลาย
ป้า
เลขหักแพง
เรียกรถสาม
0528
ทะเบียน
ตัว
3 ตัวเลย 50ก็ถูกอีก
รถหรือเปล่า
825 เต็มเลยแมน
0528
ป๊าดฮักแพง
เออ
คือถือบัดนี้คือถือหลายค่ะเด้
คนลูกน้ำ
ปาดพุ่นน่ะถูก ทั่วเลย
อุ้ยเฉพาะกรีด
ปาดโอ้ยขนลุก
ป๊า
โอ้ยอันนี้
ด
เอาโชค
อุ้ย
แล้วแพงอุ้งอิงนี่เลข
ดีครับคุณน้องพอกันไหมครับสวัสดีครับ
เทิงฮักแพงเทิงอุ๋งอิง
ป้าไปเบิ่งอยู่ข้างในดูคนน่ะเขาห้องแต่
ทั้งแพงทั้งหงอีก
อุ้ยคนลุกสามตัวเลยอ่ะ
ป๊าด
คนลุกน้ำดีใจน้ำคนได้ถูกอ่ะ
ได้ยินเสียงวึมเลย
ว่าสืบบริหารศูนย์มันเลขอัน มันหลายอัน
บ่อ่านบ่อ่าน
อันนี้ใส่
ทะเบียนรถฮักแพงบ่ค่ะ
แมน
852
0528
ใช่
มันออก852เลยป๊าด
สามตัว
สามตัว
ล่างบน3ตัว
ปา
ป๊าด
ด
3ตัวล่างบนเลย
สามตัวเห็นอยู่มื้อเช้า
ได้รถฟรีสมบูรณ์จังอ่ะ
ไม่สามตัวล่างบนอีก
นี่จังบักคิวตัวไหน
เต็มเต็มมา
ป๊าดทั้งบนทั้งล่างทั้งสามตัว
ตัวนั้น
กูน่า
คุณน่ะ
กินเขาจะได้เศร้า สะออน
บ่ได้ซื้อน้ำหัวเด้แต่
หมายถึงว่ากรีดถูกหรือกรีดลืมซื้อนี่
ป๊า
ดูดิ
ด
แม่
แล้วปาติมแล้วเอิดเอิดเอิด
เออ
โอ้
เอา
ออกแล้วเนาะโอ้ยได้ทุนขึ้นใครอยู่
เออนั่นเห็นบ่ ก็บ่ซุ้มนั่นบ่ปานใดดอกนี่ผู้นั่งอยู่เนี่ยเสียคือเขียวเนี่ยล่ะเพิ่นห้องดี
ว่าแล้วมันมีศูนย์
ไล่สดจนได้ยินเสียงกรีดแสดงว่าถือทั้งบนทั้งล่างทั้งสามตัวตรง
นี่เป็นคนถือเลขเลย
เอ้า
ป๊า
50บ่ได้ซื้อติสู
ด
เอา
อย่าว่า
นาน พ่อ
จะอย่าว่าเด้อ
เอา
อย่าว่าเด้อ
เอา
กินต่อกันกษัตริย์หมูกระทะไม่ได้กินแล้ว
บ่ได้ซื้ออีหลี
อีหลีบ่
อีหลีบ่
เอาข่อยลงคลิปแล้วแหม่
ซื้อแต่หนึ่งหา
บ่ได้ซื้อซื้อแต่15
ข่อยลงคลิปแล้วแหม่
บ่แม่นเราตัว
อีหลี
เราสื่อหลายเจ้าผมแปม
อีหลี นี่เด้
เจ้าถือบวชเจ้ามั่นใจ
บ่ได้ซื้อเลย
สองคนนี่ถือ
อีกเจ้าหนึง
บ่ได้ซื้อซื้อคือกันหมด
เลขวะนี่ สอง
จบเกมเลย
อัน เบียร์กับปอมแปมถือเลขวะนี่
เอ้าบ่ได้ซื้ออีหลี
มันอัน
เอาอ่านเอาออกเด้ออ่านอาย
50 นี่
50 อันเตี่ย
เขาเจ้านี่ก็บ่ได้ซื้อทั้งตัวนี้
โอ้
นั่น
ลงไปแล้วอัพไปแล้ว
50 51มื้อนี้อันเบิด
เอาบ่ได้ซื้ออีหลีซ้อ
เอาอยู่
โอ้
เอา
เอาแทบซอก
แถบชอกเอา
แทบช็อก
ที่แรกก็ซอกน้ำบัดนี้แห้งซอกเข้าไปใหญ่
อันนี้ทั้งช็อก
สอบกว่าเก่า
เลยบัดนี้
แทบช็อกเลย
อีก
อันนี้ช็อกก็
ป๊าดลืมซื้อ
จริงจังปะนี่พ่อจริงจังปะนี่
จริงจังจริงจังเลยนี่ ไม่ได้ซื้อเลย
โอ้
นี่
ย
นี่ก็บ่ได้ซื้อนี่
เพิ่นคือดีใจแฮงจังเลย
ช็อกก็ถือเลขอีกจังหวะนี้
กูตัดออกบอกว่าเฮ้ยจังไหน
ช็อกก็ถือเลขอีก
จังหวะ
ลืมติ
เออลืม
หรือว่าไปซื้อน้ำเจ้าที่เขาเจ้าอั้นแล้วพ่อบ่ได้
พ่อ
ลืมลืมลืม
ซื้อแล้วก็เลยลบออก
บ่เป็นหยังเดี๋ยวเขาก็ให้
เอาพี่น้องปลอบใจพอการแช่เด้อค่ะ
เดี๋ยว FC ก็
เออ
มื้อแลงโอ้
ให้
ปลอบใจอีพ่อเราแหน่เด้อค่ะ
อุตส่าห์เราเห็นใบก้อนหมู เห็น
เห็นบอก
เลา
ใบก้อนหมู
เห็นดีใจน้ำอุ๋งอิงแหม
เออ
เราบอกถูกแล้วคนถูกกันแบบ
ถูกต้อง
โอ้คนถูกหลายนะ
แล้ว
ป๊
มึงอิง
ลอตเตอรี่
พอ
า
คนถูกเยอะอ่ะ
มันหลายมือแล้วเนาะคนมีโอกาสได้เบิ่ง
แมนมันหลายมือเลยเด้
หลายมือแล้วกัน
จะสร้างใดคือเก่ามือแรง
อือ
คนไห้คือเก่า
สงสารเราดีใจเนาะ
อืม
สวรรค์ได้หน่อยกูแล้ว
กรี๊ดกันบักคักนะ
แมน
มันทั้งเลขทั้งสองทั้งหนึ่งบัดนี้มันก็เลยนั่น
สี่ตัวเลย แมน ตรงกันเบิดทั้งสองคนเนาะ
มาหลายคนอยู่
มานคนมานหลาย
คนหลายคนถูกเลข
ดีใจน้ำพองหญิงเลขหน่อย
นั่งลุ้นอยู่ทางพู้นกรี๊ดบักดังหนึ่งแสดงว่าเทิงบนเทิงล่างเทิงสามตัวตรง
ข้างบ้านถือหลายบ่ บ้านป้าแปมคือถือหลายเนาะลอตเตอรี่สองใบ
ป้อมแปม
บ่ไก่คนอื่น
ป้อมแปมเป็นจั่งใดเป็นจั่งใดงวดนี้
บ่เป็นแต่รวยหย่อนเลขจักเทื่อเด้อ
ตรวจเบิ่งเอื้อยเพื่อมันถึกแล้วมันที่สี่มัน
เฮา
เย่
ป้อมแปม
ซื้อ 42เย่จื้อได้อยู่
ป้อมแปมเฮาเป็นตาทุกข์ญ้อนเลขบ่แม่นว่าเป็นตารวยนำ
อีพ่อแปเอาคลิปออกแล้วเสียดายโคตร อายโคตร
เขากรีดอยู่
บ่เขากรีดแล้วเขาจะมาเจอคลิปนี้ช็อกกว่าเก่าอีก
อืม
ชอบกว่าเก่า
จอกใน
เพราะ
แทบช็อก
อันนี้ช็อกพีคพีค
จอกในจอก พี่เขาไปอีก
พีกกว่าเก่าอีก
พีคก็ถือเลขอีก
ฟ้าเสียโนนเสียโนนโพดแล้วเฮ้ย
อันว่าได้ซื้อ เสียน้อยก็สิได้หลายอยู่เด้เนาะ
เด็กบ้านนี้เฮงอีหลี
50
อุ๋งอิ๋ง
คนนั้นเราบ่อยู่หรอก
852
อัน
ป๊าด
มือแซกเข้าเหลือแต่อาจารย์ใจคนเดียว
แม่นครับ ตอนนี้กำลังหาใหม่ เพิ่นว่าได้แล้วมั้ง
บ่เป็นเล่าหรอก
อาจารย์ใจก็สู้ได้อีกสู้ได้อยู่
เราลืมซื้ออีหลีพี่น้องเราบ่ได้ตัว
อีหลีอีหลีอีหลี
เราเปิด
บ่ปากเลยบาดนี้พ่อฉัน
ตัวลบเฮ้ยตัวลบออก
คอยลบออกคือจังไดนี่ล่ะ
เราสิ
มิวว่าเลาสิลืม
ลบออกลบ
อาจสิลืม
ลบลบออกบ่ซั่นก็ลืมพิมพ์
บ่ซั้นก็ถูกเจ้าอั้นแล้วบัดนี้ว่ามันบ่ได้หั้นนะก็เลยลบจั่งซี้
บ่แม่นมันหลายตัวดอกคิดไว้
มันเขียนใส่กระดาษมันจะ41กับอัน
แม่น